นี่แม่ช้างสิ
กินกินไปกินไปเล่นไปเล่นไป
ป้อนขนมให้พี่จังนะแม่เอ้ย
สบายอุรานั่งเล่นเกมไปด้วยมีคนคอยป้อนด้วยโอ้โห
คุณชาย คุณชายเมฆโอ้ย
แม่เจ้า
คุณชายเมฆเอาแนวนอนเหรอนะ
โอ้โห
ลืม
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยสองพี่น้อง สบายเลย โอ้สบายเว้ย
มันขายแล้ว
พี่เมฆจะชนะไหมนี่
ชนะ
ชนะสิน้องคอยป้อนขนมเนี่ย
ไม่ดาว
โอ้โห ชิ้นเล็กจังมุก
แม่ต้องชิ้นใหญ่ๆหน่อยพี่ไม่ปากกว้าง
ชิ้นใหญ่ๆหน่อยพี่เมฆปากกว้างลูกไม่ต้องหักหรอกป้อนทั้งชิ้นเลยอันนั้นใหญ่เกิน
ใหญ่ไหม
เออว่าหัก
อันนี้ไหม สองนิ้ว
เก่งจังอ่ะ